วันนี้นะคะเรามีได้โอกาสมาเดินที่สวนสาธารณะค่ะ ที่สวนกอล์ฟเบิร์ก ปาร์คนะคะที่
Bankerin war auch wieder
มันจะอยู่
mit eingesprochen.
ข้างๆบ้านไม่ไกล ขับรถมาประมาณกิโลหนึ่งค่ะ
Und dann hat sie sich
หลังจากที่เราเข้าไปในเมืองกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาในที่เขียวๆบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ช่วงนี้วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ โรงเรียนเปิดก็คือจะไม่มีเด็กมา เล่นกัน แต่วันนี้อากาศดีค่ะ ช่วงบ่ายๆผู้ปกครองน่าจะพาเด็กมาเล่นของเครื่องเล่นกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบ โปร่งอยู่ แต่ที่นี้ต้นไม้คือเขาห้ามตัดเลยทีเดียวนะคะ เพราะเขาจะมีมาร์กจำนวนต้นไม้ไว้ แต่วันไหนที่เขาตัดต้นไม้เนี่ยเขาก็จะกองรวมกันไว้นะคะ แล้วก็มาร์คทำเครื่องหมายไว้เพื่อว่า ไม้เขาจะไม่หายไปนะคะ แต่ที่เนี่ยคนที่นี่เขาจะไม่ขโมยกันหรอกค่ะ ด้านหน้าของเราก็จะตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มเลี้ยงม้านะคะ จะมีทุ่งหญ้าเขียวเลยนะคะ อันนี้เป็นทางส่วนบุคคลนะคะ เดินเข้าไปทางตันค่ะคุณ ถนนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางปั่นของจักรยานวิบากนะคะ ซึ่งมันวิบากจริงๆค่ะคุณ ไม่ว่าจะเนินนะคะ ขอนไม้ล้มทับค่ะ ทางลาดลงไปค่ะ โอ้ย วิบากสุด ไปค่ะ เดินกันต่อ ชีวิตเรา มีแต่เดินกับเดินค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งหญ้านะคะ เขาจะเลี้ยงปลูกหญ้าไว้ให้ม้านะคะ เพราะว่า เขาจะเลี้ยงม้า <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งหญ้าอาหารของม้านะคะ ส่วนด้านโน้นบ้านหลังโน้น <coughs> ก็เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะ แล้วก็จะมีทุ่งเลี้ยงม้าเขาจะทำเป็นคอกเป็นคอกเป็นคอกแต่ละคอกกว้างมากเลยนะคะ อันนี้นะคะมันก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งเป็นทางเดินของคนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางเดินของม้านะคะ ก็คือจะแบ่งกันชัดเจนระหว่างคนกับม้านะคะ ม้าก็จะไม่สามารถมาเดินในทางของคนได้นะคะ เพราะทางของคนเนี่ยมันจะมียางมะตอยค่ะ แต่ทางของม้าเนี่ยจะเป็นดินล้วนนะคะ <coughs> เกือกม้าก็จะไม่กระทบดังกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้ามันกระทบกับดินเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียง แต่ถ้ามันจะมากระทบกับ พื้นซีเมนต์หรือว่าพื้นที่ลาดยางมะตอยเนี่ยมันก็จะดังกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับ ซึ่งบางทีมันก็เสียงดังนะคะ เขาก็เลย ตัดปัญหาโดยการแบ่งระหว่างคนกับม้านะคะ แยกกันเลย ในที่สุดค่ะทุกคน เราก็เดินตาม แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ทางก็จะเป็นทางลาดไป มันก็จะเดินง่าย <laughs> ไม่เหมือนกับทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นการเดินขึ้นเนิน มันก็จะเหนื่อย เพราะว่าเราเดินต้านแรงโน้มถ่วง แต่ตอนนี้เรากำลังเดินกลับแล้ว เราจะเดินตามแรงโน้มถ่วงของโลก คือทางมันจะลาดลงนะคะ จะไม่เหมือนกับ ทางที่เราเดินมา ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะมีศาลาให้นั่งพักกันนะคะ หลังจากเราเดินเหนื่อยๆแล้ว แวะนั่งพักที่ศาลาได้ค่ะ